ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาสรุปเลขรัฐบาลไทยเนาะพี่น้องเนาะโค้งสุดท้ายพี่น้อง ครับรัฐบาลไทยเขาออกมื้อนี้นะพี่น้องเนาะ ครับก็มีอยู่สิบกว่าอาจารย์สิบกว่าสำนักนะพี่น้องเนาะแต่ว่าพ่อแต้มสิบ่ได้เขียนนะครับ ก็สิให้เบิ่งไปทีละอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะ ครับให้พี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ นะครับ อยากไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่ามีอาจารย์ในแดนะครับ ครับพ่อแต้มก็สิเริ่มจาก พ่อบ้านสวนนะพี่น้องเด้อ นี่ครับ หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดรัฐบาลไทยพ่อบ้านสวนพี่น้องบนวิ่งสองกับห้าเน้นที่ห้าเด้อพี่น้องเด้อ ครับก็มีห้าหกห้าเจ็ดตัวเน้นนะพี่น้อง ครับ อันนี้เลขไม่มาด้วยกันนะพี่น้องเนอะนี่หนึ่งเจ็ดหกแปดเลขไม่มาด้วยกัน ครับส่วนเลขล่างพี่น้อง วิ่งสี่กับศูนย์เน้นที่สี่สองสี่แปดสี่นะครับ หามักชอบตัวเลขกับกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อบ้านสวนเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูกูแก้วเด้อพี่น้องเด้อ ครับปูกูแก้วพี่น้องเรียกบ่หลายหางนะพี่น้องเนาะ ครับ หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดรัฐบาลไทยปูกูแก้วบนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับสี่เน้นที่เจ็ดพี่น้อง ครับชุดเต็มก็มีเจ็ดห้า ศูนย์เจ็ด สี่เก้าสามเจ็ดได้พี่น้องเน้อเน้นศูนย์เจ็ดกับสี่เก้า ครับเลขสามตัวกับแปดเจ็ดห้านะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอไว้พี่น้อง ครับ พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆเนาะครับเนาะปูกูแก้วคอยปังๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนขาดปัดโค้งสุดท้ายพี่น้อง บนวิ่งหกตัวเดียวได้พี่น้องเด้อ ครับหกสองศูนย์หกนะพี่น้องเนาะสองหางนะครับ ส่วนเลขล่างห้าสองสามหก อันเก้าหกสามนี่คือเลขติดได้พี่น้องเด้อเลขติดบนล่างนะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอขอบคุณหลายนะครับเด้อเซียนขาดปัดเนาะครับเนาะ ครับคอยปังๆนะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เลขเด็ดสีแยกคอกวัวได้พี่น้องเด้อ เลขเด็ดสีแยกคอกวัวงวดที่ผ่านมาพ่อแต้มบ่ได้ลงกับบังเอิญว่าเขา นะครับ เขาเก้าเจ็ด นะครับ เข้าตัวกลับงวดที่ผ่านมาพี่น้องงวดนี้นะครับ เลขในตารางนะพี่น้องเด้อสามหนึ่งสี่เก้าเจ็ดห้า ครับส่วนตัวเด่นเพิ่นกะบนล่างห้ากับเจ็ดเน้นที่เจ็ดพี่น้อง ครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดแปด ครับตัวเน้นนะพี่น้องเนอะมักชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ กลับตัวด้วยนะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่หวยซองเงินล้านพี่น้อง หวยซองเงินล้านงวดที่ผ่านมากับเขาเก้าเจ็ด แต่ว่าพ่อแต้มบ่ได้ลงนะพี่น้องเนาะ ติดธุระเรียกบ่ได้ลงให้ ครับงวดนี้ก็เด่นบนล่างพี่น้องห้ากับเจ็ดเน้นที่เจ็ดนี่ส้นกันเดี๋ยวเด้พี่น้องเด้อ ครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์ ห้าเจ็ดเน้นที่เจ็ดนะพี่น้อง ครับมักชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ รัฐบาลไทยเซียนสกลนะพี่น้องเด้อ ครับเซียนสกลนี่ เรียกบ่หลายหางนะพี่น้องเนาะ ครับบนล่างวิ่งโลดเก้ากับสามพี่น้องชุดวินศูนย์หนึ่งสองหกแปด เด่นบนเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสาม ครับเลขสามตัวกันหนึ่งเก้าศูนย์สองเก้าศูนย์สามเก้าศูนย์นี่คือบนนะครับเนาะ เลขล่างสามหกสามแปด เก้าศูนย์ ครับเน้นสามหกกับสามแปดพี่น้อง เอาบ่ว่าบนมาล่างนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำนะครับเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนสกลนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวานนะพี่น้องเด้อ ครับเซียนชัยวาน บนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปดพี่น้อง ครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดหกแปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดหก กลับตัวด้วยว่าท่านพี่น้องเน้นเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดหนึ่งแปดสอง นะครับนี่คือของเซียนชัยวานเนาะพี่น้องเนาะ ครับทุกๆอาจารย์นะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ เซียนหนองหานนะพี่น้องเด้อเซียนหนองหาน ครับ รัฐบาลไทยเซียนหนองหานพี่น้องบนล่างวิ่งรูดหกกับห้า ครับชุดวิ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งสามนะพี่น้องเนาะ บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะพี่น้องเด้อบน หกศูนย์หกเจ็ด เจ็ดศูนย์ ครับเลขสามตัวก็ตามนี้พี่น้อง ครับส่วนเลขล่างหกสามเจ็ดสามเจ็ดหกนะพี่น้องเนาะ ครับเลขบ่หลายหางพี่น้องเพิ่นเลยบ่ได้เน้นให้นะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองหานเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อเซียนเพ็งนะพี่น้องเด้อ ครับพ่อเซียนเพ็ง บนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับห้าพี่น้อง คือเลขติดบนล่างล่ะพี่น้องบนล่างวิ่งเจ็ดกับห้านะพี่น้องเด้อชุดวิ่งหนึ่งศูนย์สามหก ครับบน ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง หนึ่งศูนย์ ครับเลขสามตัวก็ตามนี้พี่น้อง ส่วนล่างพี่น้องสามเจ็ดสามหกหกเจ็ดนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสิพ่อเซียนเพ็งเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหยวนนะพี่น้องเด้อ ครับของเซียนหยวนโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะบนล่างวิ่งรูดหนึ่งกับหกพี่น้อง ครับหนึ่ง สองหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหกสองเก้าแปดหกตัวเน้นพี่น้อง กันเบิ้ลศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งของเซียนหยวนนะพี่น้องเนาะเรียกรัฐบาลไทย เอามักสอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะขอให้ปังๆนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนคนริมทางเด้อพี่น้องเด้อ เซียนคนริมทางโค้งสุดท้ายพี่น้องบนล่างวิ่งลูด วิ่งหนึ่งศูนย์กับหนึ่งพี่น้อง ครับชุดวิ่งมาครับศูนย์หนึ่งสองหกเจ็ดแปดได้พี่น้องเด้อ ครับเน้นให้ ศูนย์หกศูนย์เจ็ด หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด แค่นี้พี่น้อง บ่หลายหางนะครับเนาะ ครับของเซียนคนริมทาง แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศรีสะเกษเด้อพี่น้องเด้อ อาจสิไล่ตาได้ได้ของปู่ศรีสะเกษพี่น้อง ครับบนวิ่งศูนย์กับเก้าเน้นที่ศูนย์พี่น้องบนเป็นบนล่างเป็นล่างพี่น้อง เก้าศูนย์แปดห้าเก้าแปดแปดศูนย์เน้นเก้าศูนย์ เก้าศูนย์เก้าตัวเน้นนะพี่น้องบน ครับล่างวิ่งห้ากับสามพี่น้องเน้นที่ห้า ครับห้าเก้าห้าแปดห้าศูนย์ห้าเจ็ดกันแปดหกแปดเจ็ดพี่น้อง เน้นห้าเก้าห้าเจ็ดได้พี่น้องเนื้อปู่ศรีสะเกษนะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเนาะปู่ศรีสะเกษนะครับ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์หนูนะพี่น้องเนอะอาจารย์หนูนี่เข้ามาแล้วสองงวด งวดที่สามพี่น้อง ครับให้มาบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะพี่น้อง บนวิ่งเจ็ดตัวเดียวเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดพี่น้อง สี่เจ็ดหนึ่งโอ้เลขบัวลายตัวเด้อพี่น้องเนาะ กลับตัวด้วยได้อพี่น้องเด้อ ล่างวิ่งแปดพี่น้อง แปดหนึ่งแปดสองแปดหกแปดเจ็ด เน้นแปดหนึ่งแปดสองอาจารย์หนูพี่น้องคอยปังๆนะพี่น้องเนาะเขางวดนี้เดี๋ยวงวดหน้าพอเตรียมตามมาหาอีก ให้อีกนะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับเตรียมขอขอบคุณในไลน์นะครับเด้ออาจารย์หนูนะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้อง ครับเซียนหนองคายบนล่างวิ่งลูดห้ากับเจ็ดเน้นที่เจ็ดพี่น้องแต่ว่าจับคู่เน้นทั้งหานี่เลยพี่น้อง ห้าหนึ่งห้าสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง เอากลับตัวด้วยได้พี่น้องเด้อมักสอบตัวใดเนาะครับเนาะของเซียนหนองคาย ครับพ่อเตรียมขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะขอให้ปังๆนะครับ เอาไปต่อครับผม ไปต่อที่หวยซอง หวยซองเงินล้านนี่ผู้ใดได้ติดตามพ่อเตรียมมาอันนี้เป็นงวดที่สาม นะครับที่พ่อเตรียมลงให้ งวดที่ผ่านมากับสามสองเข่างวดก่อนถัดไปเข่าตะเลขวิ่งพี่น้อง ครับเน้นเน้นวิ่งนะพี่น้องเด้อ เลขวิ่งเงินล้านพี่น้องบนล่างวิ่งสี่กับเจ็ด ครับสี่ศูนย์สี่สามสี่ห้าสี่แปด เจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดแปดครับประเด็นให้สี่ห้ากับสี่แปด แล้วก็เจ็ดสามเจ็ดห้าพี่น้อง ถ้ามักก็จับใส่ตรงไม้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อหลักสี่กับหลักเจ็ดนี่นะครับเนาะ ครับเลขวิ่งเข้าคู่งวดนะพี่น้อง เอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่ของพ่อแต้มนะพี่น้องเนอะพ่อแต้มนี่ก็ชุดเดียวเลยพี่น้อง ลงไปต่องวดแล้วนะพี่น้องเนาะ ขับล่างนะพี่น้องเนอะล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนพี่น้องหลักสิบสี่ หกแปด จับใส่กับหนึ่งกับสองพี่น้อง ขับสี่หนึ่งสี่สอง หกหนึ่งหกสองแปดหนึ่งแปดสอง พ่อแต้มเน้นให้ติดหนึ่งพี่น้องมักหนึ่ง แต่ว่าเขามักตัวเด็กอะพิจารณาเบิ่งได้พี่น้องเด้อ ครับตรงๆไม่ต้องกลับนะครับ เอาผิดพลาดประการในพ่อแต้มกลับขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ครับนี่คือชุดบนนะพี่น้องเด้อ ครับ มาในชุดล่างพี่น้องของพ่อแต้ม ครับล่างอย่างเดียวพี่น้อง โอ้บนตัวนี้โอ้พ่อแต้มก็ได้บนเนาะครับเนาะบนล่างบอกไปแล้วเมื่อกี้นี่อันนี้บนอย่างเดียว ครับหกกับเจ็ดพ่อแต้มมักเจ็ดดิพี่น้อง มักเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่หกหนึ่งหกสี่เลขบ่หลายหางพี่น้องสี่หาง เอามักชอบตัวเล็กอะพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับหรือว่าผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อ เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นนะพ่อแต้มก็อวยพรคอยเข้าคอยให้แตกปังๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับจะได้สุขๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อสุขๆมันๆเฮงๆรวยๆกันเนาะครับเนาะ ครับพอกันอีกหลังหวยละหวยออกเนาะพี่น้องเนาะพบพอกับพ่อแต้มอีก ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม